สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการกดสั่งซื้อสินค้านะคะจาก line man นั่นเองค่ะทุกคนก็จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้ก็คือโควิดใช่ไหมทุกคนทำให้เราเนี่ยจะต้องอยู่บ้านกันในทุกๆวันนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยพลอยก็เลยจะมาทำคลิปนะคะในการสั่งของจาก line man นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยสั่งของจาก line man มาก่อนวันนี้นะคะ เราก็จะไปดูวิธีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ โดยสำหรับใครนะคะที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าแบบพลอยนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็สามารถไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปกดนะคะ แล้วก็ไปกดสั่งซื้อตามกันได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดให้พลอยกันด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่พร้อมแล้วนะคะ ก็หยิบโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะกินเป็นตัวของแหลมเจริญนั่นเองนะคะพลอยก็จะเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ค้นหาร้านอาหารนะคะ แล้วก็เมนูอาหารค่ะ แล้วก็กดคำว่าแหลมเจริญค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะประมวลค่ะร้านค้านะคะ ที่อยู่ใกล้ๆตรงที่เราอยู่นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะพลอยก็จะเลื่อนดูนะคะ เนี่ยค่ะแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะ สาขาเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ อยู่ใกล้พลอยมากที่สุดนะคะพลอยก็จะกดเข้าไปเลย นี่นะคะ คือทุกคนนะคะ คือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้านอาหารใหญ่นะคะ ทุกคนในตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารย่อยๆนะคะ ใครที่อยากกินอาหารจานเดียวนะคะ เราก็สามารถพิมพ์ search หาได้ข้าวผัดอย่างนี้นะคะ ทุกคนกะเพราอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการประมวลนะคะ สาขาที่อยู่ใกล้ๆเราอยู่แล้วนะคะ เราก็จะสามารถเลื่อนดูได้นะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ แต่สำหรับวันนี้พลอยจะกินเป็นตัวแหลมเจริญนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ พอพลอยเข้ามาที่ตัวตัวแหลมเจริญแล้วนะคะ นี่เขาก็จะมีนะคะ ตรงนี้เลยสามารถเลื่อนได้นะคะ ทุกคนเลื่อนดูได้เนี่ยเขาก็จะมีนะคะโปรโมชั่นนะคะเซตปลากระพงราดน้ำปลานะคะ เมนูแนะนำฮอตโปรโมชั่นเป็นเซตต่างๆนะคะ ทุกคนก็สามารถเลื่อนดูเมนูในนี้ได้เลยนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพลอยจะเลือกนะคะ เมนูที่พลอยอยากกินกันก่อนนะคะ ทุกคนก็อันนี้นะคะ มันจะมีเป็นตัว ข้าวผัดปูนะคะ เดี๋ยวพลอยจะลองนี่นะคะพลอยอยากได้เซตนี้นะคะ ทุกคนเป็นข้าวผัดปูนะคะ บวกด้วยกะหล่ำพลอยก็ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะ พอพลอยกดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะมีนี่เลยใส่ในตะกร้านะคะพลอยก็กดใส่ในตะกร้าไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่พลอยเนี่ยจะไปดูเมนูต่อไปนั่นเองค่ะ อีกอันนึงนะคะ ก็คือพลอยดูเป็นเซตไว้นะคะ ทุกคนก็คือนี่เมนูเซตอย่างนี้นะคะ เราก็เข้ามาดูได้ว่าเขามีเซตอะไรบ้างนะคะ อย่างนี้เนี่ยอันนี้นะคะพลอยก็ดูเป็นตัวเซตเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเอาไว้นะคะ ก็เลื่อนดูนะคะ ทีนี้เนี่ยของตัวแหลมเจริญนะคะ เขาก็จะมีระดับเป็นเซตๆนะคะ ให้เราเลือกอันนี้นะคะพลอยก็จะเลือกเป็นปลากระพงราดน้ำปลานะคะ อันแรกนะคะ อันที่สองก็จะเป็นแซลมอนแซบนะคะ อันที่สามจะเป็นต้มยำโป๊ะแตกค่ะ หลังจากนั้นพอเราเลือกเสร็จนะคะ นี่นะคะทุกคนมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบไม่อยากเอาผักไม่อยากใส่นู่นใส่นี่นะคะ ก็สามารถพิมพ์บอกเขาตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะพอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดใส่ในตะกร้าค่ะ นี่นะคะทุกคนพอเรียบร้อยแล้วปุ๊บตอนนี้ในตะกร้าของฉันนะคะเราก็กดไปที่ตะกร้าของฉันได้เลยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีการเนี่ยค่ะมันก็จะมีนะคะเป็นไล่ระดับมาแล้วขั้นตอนนี้นะคะมันก็จะมีเป็นที่อยู่ของเรานะคะโดยตัวแอปพลิเคชันมันก็จะประมวลเหมือนปักหมุดที่อยู่ของเราอยู่แล้วนะคะทุกคนก็เลื่อนผ่านไปได้เลยและเขานะคะก็จะมีการรวมยอดนะคะเป็นค่าอาหารนะคะแล้วก็มีค่าจัดส่งแล้วก็รวมยอดทั้งสิ้นนะคะทุกคนทีนี้นะคะมันจะมีคูปองด้วยค่ะทุกคนทุกคนก็สามารถกดเลือกใช้คูปองได้นะคะมันก็จะมีแบบว่าเป็นโปรโมชั่นของตัวแอปพลิเคชันของ line man นะคะเราก็เลื่อนดูได้เลยนะคะว่า ตัวเราเองเนี่ยสามารถใช้ตัวโปรโมชั่นตัวไหนได้บ้างนะคะบัตรเครดิตของเราหรือว่าโปรอะไรที่มันผูกอยู่นะคะทุกคนอันนี้ของพลอยก็ใช้ได้เป็นตัววีซ่าตัวนี้นะคะพลอยก็จะกดใช้ส่วนลดหกสิบบาทแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนนะคะยอดเนี่ยมันก็จะขึ้นนะคะเป็นตัวแดงๆเนี่ยว่าเรามีการได้ส่วนลดนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็เลื่อนนะคะมันก็จะมีการเลือกชำระเงินค่ะทุกคนทุกคนก็สามารถเข้าไปกดได้นะคะแบบที่ตัวเองสะดวกนะคะทุกคนของพลอยเนี่ยพลอยสะดวกเป็นจ่ายด้วยวีซ่านะคะอันนี้พลอยก็ผูกบัตรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่เอ่อจะกดชำระเงินเป็นวิธีอื่นนะคะก็ไปดูวิธีอื่นๆต่อไปได้นะคะโอเคอันนี้นะคะเขาก็มีแบบว่าร่วมรักโลกกับ line man อะไรอย่างนี้นะคะก็โอเคค่ะอันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะพอเช็คเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพลอยก็จะกดคำว่าสั่งเลยด้านล่างนั่นเองค่ะแล้วก็จะมียอดเงินระบุนะคะก็กดสั่งเลยทีนี้เขาก็จะให้ยืนยันว่าเบอร์ของคุณถูกต้องไหมนะคะเราก็กดไปว่าเบอร์ถูกต้องนั่นเองค่ะ นี่นะคะแล้วมันก็จะขึ้นนะคะว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะเราจะรีบส่งให้หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็รอนั่นเองนะคะเพราะว่าไอ้ที่ชำระเงินเขาตัดผ่านบัตรพลอยไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็รอนะคะให้พี่พนักงานมาส่งนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะของการสั่งของจาก line man นะคะทุกคนซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ทุกคนสามารถไปกดตามกันได้นะคะโดยสำหรับใครนะคะที่อยากกดสั่งซื้อง่ายๆแบบพลอยแบบนี้นะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะทุกคนก็สามารถไปกดผ่านลิงก์ข้างล่างของพลอยได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยจะทิ้งไว้ใน description นะคะก็ไปกดผ่านลิงก์นะคะแล้วก็กดสั่งซื้อตามง่ายๆแบบนี้กันได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่บ้านแล้วแบบเบื่ออาหารแถวบ้านนะคะทุกคนก็สั่ง line man กันแบบนี้ได้นะคะโอเคค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปในวันนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะทุกคนติ๊ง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 ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย